LOreal Paris
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่งของโลกค่ะ
ยอดขายอันดับหนึ่งของโลกนะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะสำหรับ LOrealParis Extraordinary Oil นะคะ เป็น the world's number one hair treatment ค่ะ
แต่ตัวนี้มันมีความสะดวกสบาย
สะดวกยังไงล่ะคะก็เนื้อบางเบาค่ะแต่สามารถบำรุงได้ล้ำลึกนะคะ
มันดีมันน่า
แล้วก็เชื่อว่าเหมาะแบบไลฟ์สไตล์ทุกคนนะคะใช้ก่อนไดร์ก็ได้ ใช้ผมแห้งก็ได้ใช้ผมเปียกก็ได้ค่ะ
เติมระหว่างวันเลยด้วย
ก็เติมระหว่างวันได้บางทีมันเหมือนแบบว่า อาจจะแบบแห้งเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบว่ามีเติมนิดนึง
แต่กลิ่นเหมือนมันมีกลิ่นเพิ่มเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้นี่คือสกัดมาจาก น้ำมันจากดอกไม้ทั้งหกชนิดเพราะฉะนั้นก็คือหอมฉ่ำ
ได้ทั้งหญิงผู้ชายใช่ไหม
ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายค่ะ แล้วก็จริงๆก็มี หลายกลิ่นนะคะ แล้วก็มีหลายเนื้อสัมผัสนะคะ แต่ว่าที่ตัวที่ชมชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นตัวที่เป็น serum oil ก็จะมีสีชมพูกับสีทอง อันนี้ก็คือจะบางเบาเป็นพิเศษ
แค่ฝาก
ว่าครับไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก
ฝาก
ฝากขายของนะคะ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ขายของขาย
ค่ะค่ะก็อันดับหนึ่งค่ะคืออันดับหนึ่งของโลกนะคะ
อันดับหนึ่งตลอดไป
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ
อ่า
ก็คิดดูแล้วกันว่า product เขาแบบแน่นอนขนาดไหนมงลง ค่ะ
อันดับหนึ่งของไทยคนนี้ก็ไม่แพ้อาบิเกลเหมือนกัน
มันแล้วมีพรีเซนเตอร์อีกเหรอคะเนี่ย แอบิเกลกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เหรอ
อ๋อ
เสร็จ
คือจริงๆก็มีก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่ามันยังไงครับพี่ชม
นั่นแสดงว่ามีคนเสนอมาเยอะ
ที่บอกว่า ตกลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ
มันก็มีเรื่องเงื่อนไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราค่ะ แต่ว่าจริงๆก็เราก็อยากให้รับหมดค่ะจริงๆก็อยากให้รับหมด
วิธีการรับยังไงคุณจะคัดดูยังไงว่ามันให้เหมาะกับน้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เด็ก2 ขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงว่าทำอะไรได้
อะไรที่ไม่ได้เลยคืออะไรอ่ะที่แบบ
แรกดึกค่ะ
อ๋องานดึก
ค่ะดึกจะไม่ได้ค่ะ
เพราะเด็กจะง่วงแล้วไง
เด็กจะหมด energy
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ารักแล้ว อาจจะแบบไม่เป็นประทับใจ
แต่ว่าเราเป็นอบิเกลก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะใครก็ที่แบบรู้จักไม่รู้จักโปรยยิ้มธุรกิจให้เขาตลอด
ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆจังหวะนรกของเด็กอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างเนี่ยเพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะค่ะถ้าแบบจังหวะง่วงจังหวะหิวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็จะพยายามบอกเขาว่า แบบ ให้ยิ้มแย้มกับทุกคน
แล้วเป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะที่จะได้เห็นจังหวะที่แบบไม่
งอแง
ไม่ได้เห็นกัน
งอแงอะไรอย่างเงี้ย
จะอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะน่ารักเขาก็จะรู้ว่าถ้าน้องไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยนอกจากคนที่ไม่เก็ตจริงๆอาจจะแบบว่าก็อาจจะยังถ่ายทั้งที่เป็นอย่างนั้น
เวลาจังหวะที่น้องงอแงเอามันยากไหมดูแล
ยากไหม จริงๆก็เด็กก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะก็คือง่วงหิวใช่ก็แค่นั้น
เวลามีคนรุมพี่เกลก็โอเคใช่ไหม
อะไรนะคะ
เวลามีคน
เวลามีคนมารุมมาอย่างเงี้ยพี่เกลก็โอเค
ส่วนมากเขาโอเคแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะแบบปล่อยให้เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเวลาของเขา
ทุกวันนี้ยังไปไหนมาไหนได้แบบ
สายฟ้าพายุละ
ปกติไหมฮะหรือว่าไปไหนมาไหนก็กลายเป็นจุดโฟกัสไปแล้ว
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นคือ ชมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะก็คือพยายามใช้ชีวิตแบบปกติ คือถ้าต้องออกก็ต้องออกอะไรเงี้ยต้องตัวเลงไปด้วยกันก็ตัวเลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้ว่าแบบว่าแบบ โอ้มันลำบากไปไหนอะไรเงี้ยก็คือไปเจอก็เจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่ได้บังคับเขาว่า เหมือนเห็นแล้วแหละว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเขาไม่พร้อมเนี่ยชมก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยต้องยิ้มนะลูกต้องแบบอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจเด็กไงเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวันที่เราไม่พร้อมเหมือนกัน
ไม่พอเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ย ก็จะสอนให้เขาแบบ ไหว้ยิ้มแย้มน่ารักอะไร
แต่ภาพที่ผมเห็นน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกประเทศเลยนะเนี่ยเกลอ่ะ
แต่จังหวะนรกก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าเป็นเด็กค่ะเป็นเรื่องปกติ
มีพี่บ้างล่าสุดพี่อ้อนจะขอเจ้าไฟฟ้านะ
แล้วคุณพี่ ว่า
ค่ะก็พอดีเขาขึ้น year 2แล้วก็เหมือนวิชาดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็มีให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วคุณพายุเขาก็ มาขอเรียนกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็คุณครูเขาก็แนะนำมาว่าให้ไปซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อให้เขา
อันนี้
แต่ว่า
ได้ไปแล้วมันทั้งคู่เลยปะ
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
มาแล้ว
เขาเห็นแววเคมีเขาเหรอเรื่องกีตาร์
เขาเลือกเองเพราะว่าความชอบ
หรือเขาเลือก
เขาเลือกเองคือที่โรงเรียนเขาก็จะมีให้เลือกว่าอยากเข้าเรียนเล่นดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาได้ทำให้ ทำให้นะ
ว่าเขาก็มาขอเรียน
ว่าที่ล็อกสตาร์นะ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่า เขาจะชอบนานไหมจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เขามีความสนใจหลายอย่างกีฬาเขาก็อยากจะเล่นทุกอย่างดนตรีก็อยากจะเล่นไปหมดแบบ มันก็เป็นวัยที่เขากำลังแบบ ค้นหาเราก็ปล่อยเขาไป
แม่อย่างไรหลายคนก็แซวเรื่องแบบค่าตัวน้องจะแบบใกล้ๆคุณแม่ไหมคะ
ชายโต
อ๋อ จริงๆคุยกันได้ค่ะ
หรือว่าขายเป็นงานคู่กับคุณแม่หรือว่าสามารถ
กันได้
แล้วแต่จริงๆถ้าเป็นงานเขาคนเดียวก็รับค่ะ
แยกได้ อืม
ก็ได้แต่ว่าก็จะมี ก็เด็กมันก็จะทำอะไรได้ประมาณหนึ่งแหละ ค่ะ
แต่คือค่าตัวก็พูดคุยกันได้ใช่ไหมคุณแม่
พูดคุยกันได้แล้วถ้าเขาคนเดียว
อย่างผลิตภัณฑ์ที่ก็มาสองคนที่เข้ามานี่เป็นเกี่ยวกับเด็กนี่หรือว่า ใช่
เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
เรียนพี่ลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
มีถ่ายหรือมีอะไรไหมบ้าง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โมเมนต์นั้นพี่เกลเป็นยังไงบ้างคะน้องเกลเป็นยังไงบ้าง
ดีดายังไงบ้าง
ก็ดีดารับแขกดี รับแขกดี
ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอ่ะ ไม่ตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละ
เออ
ก็เป็นตัวเขา
ผมก็แซว
ก็ออนก็ ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
เต้นหัวไก่ครับ
ดึงดึง
ดึงดึง
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีละร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละลืมภาษาไทยแล้วอะเกลอะ
อ่า
ยังไงอะแม่ใครสอนอะ
ก็พี่แหละ ส่วนมากก็เหมือนบางทีก็ เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ย
และ moment นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเกลเยอะละ
เพื่อนเกลเยอะมากละ
เรื่องเกล
ได้ไหมคะนับเป็นเพื่อนเกลได้ไหม
ระดับ
เกรงใจน้อง
<laughs>
เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่ามีพูดถึงใช่ไหมคุณแม่
พูดถึงค่ะ
ณ moment นั้นที่พี่ลิซ่ามาเล่นที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างครับพี่ชมอยากแอบถาม
เออ
เออ
แกะกล่องสุ่ม
แกะกล่องสุ่มหนึ่งแล้วแกะกล่อง
ใช่ไหมคุณแม่แกะกล่องสุ่ม
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร
สุ่ม
ก็ดูแลน้องตามปกติอะไรเงี้ยค่ะอยากจะถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
จุ่มกัน
น้องเกลมีโอกาสได้เต้นท่าประจำให้เขาดูไหม
ดึงมี
ดึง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 โชว์เป็นหนึ่ง step
ใช่
ถือว่าเป็น moment ดีๆนะคะที่แบบมา reunion กันหรือมาพบปะกัน
ค่ะว่าดีๆยินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอ
เออ
เดี๋ยวโอกาสจะมาเจอกันอีกนี้ใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่ คิวพี่ฤทธิ์เลย
เกลมีเพื่อนระดับโลกแล้วค่ะ
<laughs> เกลโซฮอตมาก
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลืมเพื่อนที่ไทยนะแม่ นะแม่
จะบอกให้เธอทำอะไรแล้ว
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะชมขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณแม่ดิเสิร์ต